ศาลได้นัดอ่านคำพิพากษาคดีชายชุดดำภาคสองที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษหนึ่งเป็นโจทก์ฟ้องนายกิติศักดิ์หรืออ้วนสุ่มศรีและนายปรีชาอยู่เย็นร่วมกันเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสอง ในความผิดฐานพยายามฆ่าเจ้าพนักงานกำลังปฏิบัติหน้าที่โดยไตร่ตรองไว้ก่อนและพรบอาวุธสงคราม กรณีที่จำเลยกับพวกได้ใช้อาวุธปืนและเครื่องยิงลูกระเบิดยิงไปที่ถนนข้าวสารใส่เจ้าพนักงานทหารและเจ้าหน้าที่อื่นซึ่งตั้งแนวโล่เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยป้องกันเหตุร้ายโดยเจตนาฆ่าเป็นเหตุให้พันเอกชิษณุพงษ์รอดสิริได้รับอันตรายทุพพลภาพส่วนเจ้าหน้าที่อีก ยี่สิบสี่ นายได้รับบาดเจ็บ นายวิญญัติชาติมนตรีทนายความกล่าวว่าศาลพิพากษายกฟ้องเนื่องจากพยานหลักฐานโจทก์ไม่น่าเชื่อถือและไม่อาจรับฟังได้ว่าจำเลยทั้งสองไปยิงทหารในวันดังกล่าวเนื่องจากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายจุดและมีเสียงยิงปืนดังต่อเนื่องหลายจุด ซึ่งพยานบุคคลของโจทก์เบิกความขัดกับพยานในคดีอื่นคำเบิกความพยานโจทก์นั้นจึงไม่น่าเชื่อถือและนายธำรงหลักแดนก็ได้นำพยานหลักฐานเข้าสู้หักล้างทำให้ศาลเห็นว่าคดีนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่แรกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้จำเลยและลูกสาวได้รับความเดือดร้อน และจำเลยควรได้รับการปล่อยตัวเพราะศาลยกฟ้องโดยที่ไม่ได้ยกเพราะยกประโยชน์แห่งความสงสัยแต่ศาลยกฟ้องเพราะฟังพยานหลักฐานโจทก์ไม่ได้จึงควรจะปล่อยตัวแต่จำเลยที่หนึ่งก็ยังคงถูกขังคดีอื่นเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมถูกข้ามขั้นตอนและไม่ได้ถูกตรวจสอบอย่างแท้จริงทำให้ครอบครัวจำเลยเดือดร้อนและกำลังปรึกษากันว่าจะไปยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมขอให้อัยการสูงสุดพิจารณาถอนฟ้องคดีโดยหลังจากนี้จะยื่นขอปล่อยชั่วคราวในนัดสอบปากคำให้การครั้งต่อไป
คดีนี้ศาลได้พิพากษายกฟ้องนะครับ เนื่องจากว่าพยานหลักฐานของโจทก์เนี่ย ไม่น่าเชื่อถือและไม่อาจรับฟังได้ว่าจำเลยทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนได้ไปยิงทหารได้รับบาดเจ็บในวันนั้น เนื่องจากว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายหลายจุด และมีเสียงปืนต่อเนื่องกัน ประกอบกับว่าศาลไม่เชื่อพยานหลักฐานของโจทก์ในหลายส่วนที่เป็นพยานบุคคลที่เคยเบิกความขัดกับพยานในคดีอื่น คำเบิกความของพยานโจทก์นั้นเนี่ยจึงไม่น่าเชื่อถือไม่น่ารับฟังนะครับ แล้วทนายที่ว่าความคุณธำรงเนี่ยก็พยายามที่จะนำพยานหลักฐานเนี่ยเข้าสืบหักล้าง ซึ่งก็ได้ผลว่า ศาลเห็นว่าคดีนี้เป็นคดีที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่แรกนะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมาณเวลานี้เนี่ยจำเลยที่สองเนี่ยก็เป็นคุณปรีชาและนี่ลูกสาวของ จำเลยที่หนึ่งคุณกิติศักดิ์ได้รับความเดือดร้อนและก็ความทุกข์ยากมากนะครับผมอยากให้ให้ให้เขาได้พูดถึงคุณพ่อหน่อยครับว่าเป็นอย่างไร
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณศาลนะคะ ที่ให้ความเป็นธรรมกับคดีพ่อค่ะ เพราะว่าตล เวลามาคือรอเวลานี้มานานแล้ว เหมือนกับเดี๋ยวพอพอตัดสินก็มีคดีอื่นมาอีกนะคะ คือหลายคดี
นี่นี่ยังเหลือเหลืออีกกี่คดีฮะเรื่องชายชุดดำเนี่ยเป็นจำเลยอยู่
เหลืออีกหนึ่งคดีค่ะ
อ่ะกี่คดีนะ
อีกหนึ่งคดีค่ะ
หนึ่งคดีที่เขาเพิ่งฟ้องใหม่เข้ามา ฟ้องฟ้องใหม่แล้ว แล้วจากการที่ศาลยกฟ้องวันนี้ ตัวจะได้ปล่อยจากเรือนจำไหมหรือ
เอ่อความเป็นจริงแล้วจำเลยจะต้องได้รับการปล่อยตัวทันทีนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่า ศาลยกฟ้องยกแบบเอ่อไม่ได้ยกแบบให้ประโยชน์ความสงสัยนะครับ ยกแบบยกขาดคือยกว่าฟังพยานหลักฐานโจทก์ไม่ได้เลย
อ่า
ว่ากระทำความผิด ดังนั้นจริงๆควรจะปล่อยตัว แต่จำเลยที่หนึ่งเนี่ย ก็ยังถูกฟ้องในคดีอื่น ในระหว่างที่พิจารณาคดีนี้อยู่เนี่ย
อ่า อ่า
ซึ่งมันเป็นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วสี่ถึงห้าคดี
ซึ่งในซึ่งในสำนวนนั้นศาลก็ไม่ให้ประกันตัวใช่ไหม
ทีนี้ เออมันยังประกันไม่ได้เนื่องจากไปไปติดกับคดีใหม่ที่ฟ้องมาใหม่
อ่า
ซึ่งคดีใหม่นั้นเนี่ยจะนัดสอบคำให้การวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้
ครับ
อย่างที่ลูกสาวเขาบอกครับว่าหลายคดีที่คุณพ่อโดนเนี่ยเหมือนโดนกลั่นแกล้ง
อ่า
ให้ฟ้องคดีอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็ไม่เป็นธรรมแทนที่คดีแรกเนี่ยที่ยกฟ้องไปแล้วโดยศาลฎีกาเนี่ยก็จะได้รับการปล่อยตัว แต่กลับเป็นว่าถูกฟ้องมาเป็นคดีคดีนี้เป็นคดีที่หกแล้วฮะ
อ่า
คดีนี้ที่คดีที่ห้าและคดีที่หกกำลังรอพิจารณาอยู่วันที่ยี่สิบสองนี้
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ที่สะท้อนให้เห็นว่า กระบวนการที่ทำบ้านเราเนี่ยบางครั้งมันมันถูกการข้ามขั้นตอนหรือไม่ถูกตรวจสอบอย่างแท้จริง ซึ่งทำให้ครอบครัวนี้ได้รับความเดือดร้อน เราก็กำลังปรึกษาหารือในทีมทนายแล้วก็ทางจำเลยเนี่ยเออทางลูกของจำเลยเนี่ยครับว่าอาจจะต้องไปยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานแรกที่เราจะไปก็คืออาจจะต้องไปยื่นต่อ เอ่อท่านอัยการสูงสุด เพราะว่าคำสั่งฟ้องเนี่ย คดีแบบนี้ออกมาจากสำนักงานอัยการสูงสุดเท่านั้น และเป็นสำนักงานอัยการคดีพิเศษ ซึ่งเราก็อยากไปถามท่านว่าท่านใช้ดุลพินิจอะไรสั่งฟ้อง แล้วพยานหลักฐานที่มันปรากฏชัดขนาดนี้เนี่ยท่านได้กลั่นกรองดีแท้หรือไม่ ถ้าเรื่องเหล่านี้ทำโดยหละหลวมและกระทำโดยไม่ได้ความเป็นธรรมจริงๆเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาคดี เอ่อเพื่อที่จะตั้งเรื่องในการที่จะฟ้องทางพนักงานอัยการบ้างเหมือนกันครับ คราวนี้เราก็ต้องตรวจสอบว่าพนักงานอัยการฟ้องคนอื่น พนักงานอัยการอาจจะถูกฟ้องได้ในอนาคต
ศาลอาญายกฟ้อง แปด แอดมินเพจเรารักประยุทธ์ ตัดต่อภาพข้อความชวนลอยกระทงปี ห้าเก้า ชี้ไร้เจตนาให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมาย โดยในวันนี้จำเลยทั้ง เจ็ด คนได้เดินทางมายังศาล หลังได้รับการประกันตัว ส่วนนางสาวณัฐิกาหรือนัทได้ลี้ภัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าภาพและข้อความที่โพสต์ลงในเพจดังกล่าว เป็นการเชิญชวนประชาชนไปร่วมลอยกระทง การกระทำดังกล่าวมุ่งเน้นไปที่ตัวบุคคล ไม่ใช่เป็นการล้มล้างการบริหารประเทศ และในวันดังกล่าวมีประชาชนมาร่วมชุมนุมโดยสงบ เป็นสิทธิเสรีภาพการแสดงออกที่ถูกต้อง และสมควรตามธรรมเนียมทางการเมือง
ครับกับการอ่านคำตัดสินของศาลในวันนี้ครับมีความกังวลหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับ
ที่ผ่านมาเราได้เห็น พยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์นะครับแล้วก็ การต่อสู้พยานของเราการต่อสู้ในคดีของเราเนี่ยนะครับ เราได้ทำอย่างเต็มที่ เราไม่มีความหนักใจในเรื่องของการ การที่จะรับฟังพยาน รับฟังคำพิพากษาในวันนี้นะครับเนื่องจากว่า ข้อกล่าวหาที่มีการกล่าวหาคดีในวันนี้เนี่ย ก็คือข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงซึ่งมีองค์ประกอบที่ค่อนข้างชัดเจน ซึ่งจะต้องใช้เจตนาพิเศษในการ สืบพยานแล้วก็ค้นหาพยานหลักฐาน ดังนั้นพวกเราได้ทำเต็มที่แล้วครับเกี่ยวกับการสืบพยานมาทั้งหมดประมาณ หกถึงเจ็ด ปีนี้ นะครับวันนี้จึงจึงคิดว่าศาลจะให้ความเมตตาแล้วก็พิจารณาเรื่องหลักการ การแสดงออกทางความคิดเห็นทางการเมืองซึ่งเป็นเสรีภาพอย่างหนึ่งของประชาชนนะครับ
อย่างข้อกล่าวหาหลักที่ถูกกล่าวหาก็คือมาตราหนึ่งหนึ่งหกเกี่ยวกับเรื่อง
มาตราหนึ่งหนึ่งหกกับพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ครับมาตราสิบสี่ ซึ่งซึ่งก็จะมีองค์ประกอบอย่างที่ผมบอกครับว่าข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งหกเนี่ย จะต้องเป็นความมีความชัดเจนในระดับหนึ่งแล้วต้องมีเจตนาพิเศษ ของผู้กระทำความผิดนะครับ น้องๆเหล่านี้เนี่ยเขา ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับเพจล้อเลียนพลเอกประยุทธ์ก็ต้องดูว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นบุคคลที่จะสามารถล้อเลียนหรือว่าพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์ได้หรือไม่ถ้าหาก กระทำกระทบต่อความลักษณะความความเสียหายต่อส่วนตัวพลเอกประยุทธ์ก็ต้องดำเนินคดีเอง แต่เรื่องนี้เป็นความผิดต่อรัฐดังนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์คนเดียวเนี่ยถือว่าเป็นรัฐะหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณากัน
คำตัดสินในวันนี้ย่อมมีผลทั้งเชิงบวกและเชิงลบและต้องสร้างผลกระทบต่อสังคมแน่นอนโดยเฉพาะความนิยมของพลเอกประยุทธ์เองด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็อันนั้นอันนั้นก็ยังยังไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับต้องรอฟังคำพิพากษาก่อน นะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยตัวพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยต้องต้องถูกตรวจสอบถูกวิพากษ์วิจารณ์ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะท่านเป็น ทั้ง นายกรัฐมนตรีแล้วก็เคยเป็นอดีตของหัวหน้าคณะยึดอำนาจนะครับการที่ถูกจับตามองจากประชาชนและสังคมเนี่ยเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ